ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาครัง ห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวะเมวะอิโตดินนังเปตานังอุปกัปปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วแก่โลกนี้ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉะนั้น อิชิตังปฏิตังตุมหังขออิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว ขีปะเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สาเบปุเรนตุสังกปา ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโดปนารโสยธา เหมือนพระจันทร์วันเพ็ญ มหานิโชติระโสยธา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สามิติโยวิวัชชันตุ ความจันไรทั้งปวงจงบำราดไป สัพพะโรโควินัสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหายมาเตภวะตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีขายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวานดนสีลิสานิจังวุธาปจายโน จาตารโรธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขัง บาลัง ธรรมสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ ภาวะตุสัพพมังคะลัง ขอมงคลทั้งปวงจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเดวตา ขอเหล่าเทพดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สดาโสทีภวันตุเต ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านทุกเมื่อ ภาวะตุสาบมังคะรัง ขอมงคลทั้งปวงจงมีแก่ท่าน ราคันตุสาบเดวตา ขอเราเทพดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สาบธรรมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวงสดาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านทุกเมื่อ ภาวะตุสาปมังคะลัง ขอมงคลทั้งปวงจงมีแก่ท่าน ราคันตุสาปเดวตา ขอเหล่าเทพดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สาบะสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สดาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ